เหตุสลดผู้หญิงคนนี้ตุยเพราะกินซุปที่เดือดจัดเนื่องจากอุ่นในไมโครเวฟนานเกินไปใครที่ชอบกินแบบไม่ดูตามาตาเรือต้องดูเรื่องนี้ระวังไว้ด้วยนะทุกคนแนะนำหนังซุปกับ Goove Review วันนี้เป็นเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งที่เพิ่งไปทำฟันมาและหิวมากเธอเลยเวฟมื้อเย็นในไมโครเวฟเธอก็ตั้งเวลาไว้ห้านาทีจากนั้นร้านหมอฟันก็โทรมาถามอาการเธอว่าตอนนี้เธอเป็นยังไงบ้างเธอก็บอกว่าเธอเพิ่งได้รับการฉีดยาชามาตอนนี้เธอไม่รู้สึกอะไรเลยแล้วก็ไม่รับรู้รสชาติด้วยเธอก็ถามว่ายาชาจะหมดฤทธิ์ตอนไหนคลินิกก็บอกว่าไม่กี่ชั่วโมงก็หมดฤทธิ์แล้วเธอมาคลินิกตอนห้าโมงเดี๋ยวอีกสักพักก็หมดแล้วแหละเธอก็ตอบว่าโอเคแค่มาถามให้ชัวร์ว่าไม่มีอะไรผิดพลาดใช่ไหมอ๋อไม่จ้าไม่ต้องกังวลมีอะไรช่วยอีกไหมอ๋อไม่มีละจ้าขอบคุณเยี่ยมพักผ่อนนะจ๊ะพอเธอวางสายไมโครเวฟก็ยังเหลืออีกตั้งสี่นาทีเธอเลยเดินไปที่อื่นแต่จู่ๆไมโครเวฟก็ปรับเวลาเองเป็นสิบสี่นาทีซุปในนั้นก็เริ่มร้อนและเดือดจัดพอเวฟเสร็จเธอก็เอาออกมาแล้วก็ไปกินในห้องนั่งเล่นแล้วก็เปิดทีวีดูไปด้วยสายตาก็จดจ่ออยู่แต่กับทีวีไม่มองอาหารเลยเธอก็ยื่นมือไปตักซุปที่เดือดจัดแล้วเอาเข้าปากทันทีด้วยความที่เธอไม่รู้สึกอะไรเลยเธอก็ตักอีกคำหนึ่งแล้วเอาเข้าปากโดยที่ไม่รู้เลยว่าซุปมันกำลังเดือดผุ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 ดแต่พอคำที่สามเธอก็เริ่มรู้สึกร้อนๆในท้องท้องก็เริ่มร้องและเธอก็รู้สึกไม่ดีน้ำตาก็ไหลออกมาปากเธอก็เริ่มรู้สึกแล้วเธอรู้สึกได้ว่าปากของเธอไหม้และพองเธอหายใจไม่ออกและมีควันออกปากเธอก็ดิ้นกระเดี่ยวกระเดี่ยวไปหมดแล้วก็ตุยจะกินอะไรก็ดูดีๆก่อนนะทุกคนอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ